นางนาตาลีเนี่ย มันต้องอยู่ห้องคุณอลงกตแน่ๆเลย
แล้วคุณจะไปไหนอะฮะ
แกทำอะไรเมียฉันฮะเฮ้ย โอ้ย แกทำอะไรเมียฉันฮะ
แกเป็นเมียน้อยผัวฉันเหรอ
ใครสุนันท์
อีนี่สิ
แมวก็เจ็บสาหัส พ่อปานก็ไม่ปลอดภัย มิหนำซ้ำ ฉันก็ถูกคนหลอกลวง
พ่อปานไม่ใช่พ่อคุณ
ใครบอกคุณ นู่นไปบอกแม่บุษยรัตน์สองนู่นสิ คนที่นอนอยู่กับคุณ
เขาไม่ใช่บุษยรัตน์เขาชื่อสุนันท์ ทั้งหมดมันเป็นแผน ฟังผมนะ ผมได้ผลการตรวจเลือดมาแล้ว แล้วคุณก็ไม่ใช่ลูกพ่อปาน
แต่เขาก็เลี้ยงฉันมา ใจคอคุณ จะให้ฉันปล่อยผู้มีพระคุณตายต่อหน้าได้ยังไงคะ
แล้วคุณจะแก้ปัญหาโดยการวิ่งกลับไปแต่งงานกับไอ้นายทรงศักดิ์นั่นหรือไงครับ
คุณรู้ได้ยังไง
ก็คุณเคยทำ
ฉันจะกลับไปรับพ่อฉัน
ก็บอกแล้วไงว่าผมไปเอง ว่าไม่ได้ ต้องการจะเจอหน้าไอ้หมอนั่น
ที่คุณอย่ามาพานแถวนี้นะคะ กบเกลื่อนเรื่องของตัวเองนะสิ
ผมไม่มีอะไรจะปิดบัง ผมมีแต่เรื่องจะบอกคุณ ว่าผมไปพบแมวมาแล้ว และผมก็กำลังทำเรื่องให้ตำรวจไปอารักขา จนกว่าจะมีการตัดสินคดีของนายทรงศักดิ์
แมวเขาอาจจะไม่รอดไปถึงวันขึ้นไปเป็นพยานกับศาลก็ได้
งั้นผมจะพูดให้เธอไปทำงานเมืองนอก แล้วก็ให้คุณหมอธีรพงศ์ไปด้วย ถึงแม้ว่าไม่มีแมว มาเป็นพยานยังไงยังไงนายทรงศักดิ์ก็ต้องเข้าตาราง เพราะว่าหลักฐานทุกอย่าง มันแน่นหนา
นี่คุณกำลังยุให้บุคลากร ระดับมันสมองทิ้งประเทศนะคะ ต่างจังหวัดเข้าการพยาบาลกับหมอค่ะ
ก็แค่ชั่วคราวครับ ยังดีกว่าให้คุณไปเป็นเมียโจร
ฉันจะไม่ไปเป็นเมียเขา ฉันจะไปรับคุณพ่อฉัน
ก็ผมบอกว่าผมจะไปให้นี่ไง รับปากนะครับว่าคุณจะไม่ไป แล้วผมจะจัดการทุกอย่างให้
แล้วในห้องของคุณเมื่อเช้านี้เหรอคะ
เชื่อใจผมสิครับ ทั้งหมดนั้นน่ะ มันเป็นแผนที่จะทำลายเรา แผนของคนโลภทั้งนั้น ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆ ทั้งที่พวกเขาก็ได้รับบทเรียนอย่างแสนสาหัส แต่เขาก็ไม่หยุด ผมแปลกใจว่าทำไม
ฉันรู้แล้วค่ะ มันเป็นการลงโทษของเจ้าของเพชรเม็ดนั้น เขาจะทรมานคนพวกนั้น จนกว่าคนพวกนั้นยอมรับความจริง น่าสงสาร
ช่วยด้วยช่วยด้วยใครอยู่บ้างช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยนี่ หยิบเพชรมาสิ เพชรอยู่ไหนเพชรอยู่ไหน เฮ้ย
เธอทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไงเหรอเธอเป็นเมียฉันเธอเป็นเมียไอ้คนเยอะ
เกี่ยวอะไรด้วยฮะจะโดนได้หรือไงเนี่ยนี่ โดนได้หรือไง นี่แหละคือผลของการลงโทษ พวกเขาต้องได้รับโทษอย่างทุกข์ทรมาน
ผมก็คิดว่าที่คุณไม่ยอมรับเพชร จะทำให้พวกเขามีอันเป็นไปแบบนี้ จะฆ่ากันเอง อดทนได้ยังไง
คุณกำยอนคุณกำยอนช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย
คือ มีอะไรที่ผมจะพอจะช่วยได้ไหมครับ
ไม่ใช่คุณกำยอนคุณกำยอน
ฉันจะกลับบ้าน
คุณกลับไปไม่ได้นะครับ ที่นั่นมันอันตราย มีแต่คนเลวเหมือนกัน
คุณกำยอน
ฉันจะกลับไป อย่างน้อยฉันก็ช่วยคุณพ่อฉันได้ ดีกว่าอยู่กับคนเลวๆที่นี่
คุณกำยอนช่วยฉันไปข้างล่างที คุณกำยอนน่ะ คุณกำยอน
เดี๋ยวก่อนครับคุณบุตรเดี๋ยวก่อนครับขอโทษครับคือ อย่างน้อยก็ให้โอกาสเฮียเขาอธิบายบ้างนะครับ อย่าเพิ่งวู่วามนะครับ
คุณอธิบายก็ได้แต่ฉันจะไม่ฟัง
โอ้โหคุณบุตรนี่ ขอร้องแล้วกันนะครับยังไงก็ตามครับไปคุยกันในห้องก็ได้ครับ นะ คุณบุตรครับ ผมว่าคุณบุตรรออยู่ที่นี่ก่อนนะครับ ให้ผมไปสอบสวนก่อนว่าอะไรเป็นอะไรครับ
คุณพิเชษคะ ช่วยให้นายเอี้ยวไปรับตั๋วเดินทางให้ฉันด่วนเลยค่ะ ไม่งั้นฉันจะไม่มีเวลาพูดคุยกับคุณเพราะต้องไปรับตั๋วที่เครื่องบิน
นายเอี้ยวไม่อยู่หรอครับคือพานายเทิดไปหาหมอ ไอ้เรื่องตั๋วเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
ถ้าโดนอีกแล้วเหรอคะ
ครับ ก็บาดเจ็บไปตามๆกันครับ
แต่พวกเขาก็ยังโลภไม่ยอมหยุดเลย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเอาตั๋วเครื่องบินให้แล้วกันนะครับ แต่ว่าคุณบุตรรออยู่นี่แล้วกันไม่ต้องไปไหนนะครับ
แต่คุณบุษยรัตน์ที่สองนะเขาชื่อสุนันท์ เอาเถอะเราฉันจะอธิบายให้ป้าฟังทีหลังนะ คุณนาตาลี เมื่อคืนนี้ คุณเอาอะไรให้ผมดื่ม
ยานอนหลับอะค่ะ แต่ ยายบุชีระที่สองเป็นคนวางแผนนะคะเธออยากให้จบปัญหาค่ะ
วางแผนมาตลอดแม่สุนันท์ เขาคงต้องถูกทรมานอย่างแน่ๆ
รีบขึ้นไปบอกคุณบุตรเขาสิ นี่รู้ไหมว่าเธอเนี่ยให้ผมเอาตั๋วเครื่องบินแล้วนะสงสัยว่าคงโทรจองเมื่อกี้อ่ะ
ฉันเปลี่ยนใจแล้วค่ะคุณพิเชษฐ์ ฉันจะไปเอาเองเราจะไปนั่งรอเที่ยวบินสายที่สนามบิน ดีกว่าอยู่ที่นี่ เอาเงินฉันมา
ฟังผมก่อนสิครับคุณบุตร
ไม่ฟัง
ไปเร็วๆคุณนะไปตามหมอผีมาปราบเร็วๆ
ตาย
มาเอาไหมอ่ะนี่ไงเอาไหม เอาไหมฮะ ฮะ เอาไหม เอาไหมเอาไหมนี่ไงเอามาสิ เอามาสิฮะ
โอ้ยืนทำอะไรเราเฮีย ทำอะไรสักอย่างนะอ้าปากหวออย่างเงี้ยดูอ่ะ
แล้วแกใช้ฉันทำยังไงก็เขาจะไปอ่ะ
มาโทรต้องให้บอกอีกเขาจะไปเฮียเขาตามไปสิตามไปถึงที่นู่นเลย
ฆาตกร แกฆ่าเมียฉัน นะ
อ้าวพี่นะไอ้พวกอะไรเนี่ย เดี๋ยวแกก็ตายตามเนี่ยนะแกไปเลย มาแล้วเว้ยโอ้ย โดนเพชรตาแมวแย่งถึงคุ้มดีคุ้มร้ายมันโดนแย่งผัว ฉันมานี่ใครไม่บ้าก็แย่แล้วนะ โอ๊ยตายแล้ว นี่ใครไม่บ้าก็แย่แล้ว
สุนันท์ สุนันท์ แกบ้า คุณสุนันท์ตายแล้ว เหมือนเลยครับ
รอแรกเลยอะ
แต่คุณนิพนธ์ยังไม่ตายเชษฐ์ แกรีบโทรไปที่ศูนย์เลยนะแล้วให้เขาเรียกรถพยาบาลมาด่วนเลย
ได้เฮียเดี๋ยว
มันจะเอาเพชรไปฉาย แล้วมันก็จะเอาเงินไปเสวยสุขกันสามคน ให้มันไปเสวยสุขกันในนรกเถอะเว้ย
ยังอยู่อีกเหรอคะคุณบุษยรัตน์ คุณจะรอให้มันเกิดเรื่องร้ายแรงกว่านี้คุณถึงจะไปเหรอยังไงฮะ
คุณมืดคุณพูดเหมือนฉันเป็นตัวต้นเหตุ
ก็ใช่อะสิคะ วิญญาณแมวตัวนั้นมาพร้อมคุณ มันมาทำลายล้างมันมาเข่นฆ่าทุกชีวิตที่มันจะฆ่าได้ ถ้าคุณไปมันก็คงจะไปด้วย อ๋อ หรือว่าคุณห่วงคุณคงยศคะ ฉันจะบอกคุณให้ก็ได้นะคะว่ายานอนหลับที่ฉันใส่คุณคงยศกินนะมันไม่กี่สิบมิลลิกรัม ผู้ชายตัวโตขนาดเขาอะนะคะ ยานอนหลับแค่นี้ยากดประสาทแค่นี้มันทำอะไรเขาไม่ได้หรอกค่ะทำได้ก็ไม่กี่ชั่วโมง ส่วนที่เหลือนะคะ ที่เขาทำกับเชียร์ที่สองนะคะเขารู้ตัวหมดเลยเขารู้ตัวหมดเลยค่ะว่าเขาทำอะไรบ้าง คุณนะคะพยายามซื่อสัตย์กับเขาตามเขามาถึงกรุงเทพ แต่เขาไม่ได้คิดซื่อสัตย์กับคุณเหมือนที่คุณคิดหรอกค่ะ
อย่านะ